สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ชื่อพีนะครับพีจะทำแบบจะมาทำเกี่ยวกับการกินให้ดูอะไรเงี้ย ก็จะมากินขนมจีนให้ดูนะทุกคน ขนมจีน มันเป็นขนมจีนแกงไก่สูตรแม่ผม นี่มันจะเป็นแกงไก่ มีหมูยอ นี่ แกงไก่ ขอโทษนะที่เอาเขียงมาลอง ไม่รู้จะใช้มุมไหน เรามาจัดกันเลยดีกว่า ขอโทษทุกคน เอาแกงออกก่อน เหมือนกล้องมันไกลไปไหมทุกคน โอ้ พี่ว่าพี่จะกลับมาอ้วนก็ตอนนี้แหละ เพราะพี่เคยลดได้ไปรอบนึง เมื่อก่อนพี่น้ำหนัก 135 โลอะ
คือผมเป็นคนแบบกินขนมจีนผมเกลียดตักเส้นมาก ถ้ากินก็คือแบบกินไปทั้งเส้นเลย
อร่อยมาก คืออันเนี้ยแม่ผมทำขายอยู่นะ กล่องละ 30 แต่แบบ อร่อยอะ ไม่ค่อยกินหรอก แกงแม่ตัวเองอะ <laughs> เติมน้ำหน่อยทุกคน ว่ะ อุ้ย พอ
อร่อย
ถั่วงอกหน่อยนะ จริงๆอยากกิน ไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินหรือเปล่านะขนมจีนอะกับ กระดำปีอะเอ้ยไม่ใช่กระดำปีหัวปีอะ โอ้โหโคตรอร่อยอะ อร่อยมากเลย มันเป็นอะไรที่แบบเข้ากันมากเลยอะแบบมันอะ แต่แถวบ้านผมอะ เขาจะทำไอ้นี่ เขาจะกินอะไรวะกระหยึกกล้วยเขาเป็นเหมือนเขาเป็นแบบคนมอญอะไรเงี้ยคนพม่าอะไรเงี้ย ที่อยู่แถวบ้านผมอะไรเงี้ย ไข่ต้ม อืม อร่อย อืม แล้วร้านผมอะ ที่อื่นไม่รู้ยังไงนะร้านผมมีหมูยอด้วย หมูยอเนี่ยรสชาติดีมาก มัน ผมจะใส่คู่ไปกับขนมจีนของแม่ ชุดละ30 บาทอะแบบให้เยอะมากอะ
คำโตๆ
เหลือไข่ฟิง
อืม ไม่เหรอ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
ทุกคนผมมีเมนูที่อยากจะกินมากเลยนะ เขาเรียกอะไรอะจุอะจุเนื้อ จุตับอะไรพวกเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะให้ใครทำน้ำจิ้มแจ่วให้ เขาเรียกน้ำจิ้มแจ่วอะ ที่มันใส่ขี้เพี้ยหรือขี้อะไรไม่รู้อะ ผมอยากลองชิมมากเลย เมื่อกี้ผมวิ่งไปหากระดาษทิชชู่หาไม่เจอ
หมดแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
วันหน้าเราจะมากินเมนูอะไรกัน มาติดตามชม